เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะผมวันนี้เราอยู่ในคู่เอกนำรายการนะครับของศึกมวยมันส์สนั่นเมืองนะครับแอป prydetv ที่เวทีมวยรังสิตครับ เป็นฝ่ายแดงครับนิโรจน์ครับปะทะกับน้ำตาลเดือดครับ เปิดกันมายก3เลยครับตอนนี้เลทอยู่ที่นิโรจน์ครับต่ออยู่ 3-2 นะ ไฟนี้ต้องบอกกันเลยว่านิโรจน์ต่อน้ำหนักให้กับน้ำตาลเดือดด้วยครับ1 ปอนด์นะ โอ้ดูรูปร่างช่วงชกครับ โอ้อยากจะชกคนละรุ่นโอ้โหดูครับ โอ้โหชัดเจนครับ ระยะส่วนสูงนะเนื้อตัวความใหญ่ครับ น้ำตาเดือดได้เปรียบแน่นอนครับ แต่นิโรจน์นี่อาศัย ความแข็งแกร่งแข็งแรงครับลูกหนักแรง ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันท่านนิโรจน์ ตีไปครับ โอ้มาถึงก็ดวล ชวนตีเข่าเลยครับน้ำตาเดือด ตีไป โอ้มาพูดถึงไฟสองไฟหลังนี่ก็ชนะติดต่อกันมาทั้งคู่เลยครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าใครจะหยุดใครนะ โอ้ยศอกซ้ายไปครับนิโรจน์ ตีไป น้ำตาเดือดก็ตีคืนไปเหมือนเสียไป ตีไปโอ้ยตีไป โอ้ยงัดศอกด้วยตีไป โอ้โห เปิดหัวมายก3ก็รอกันแล้วครับ มาดิหมัดไปกดคอไว้ได้ครับน้ำตาเดือดตี ตี ตีไปโอ้โหนิโรจน์ตีไปโอ้ใหญ่เหลือเกินนะน้ำตาเดือด ออกมาดูกอดหัวไม่ได้ทิ้งลงไปเลยครับนิโรจน์ โอ้โห ไปครับเดินต่อ ใส่ต่อ มีพักหายใจกันบ้างครับต่อยมาซ้ายไป จับในอย่างเดียวครับน้ำตาเดือด ตีไป โอ้ย นิโรจน์ ไล่แขนครับตีโอ้ย โอ้โหกรรมการช่วยไว้ทันครับ จะลงไปล่อข้างล่างแล้ว โอ้ยฮุกซ้ายสวยครับนิโรจน์ แทงไว้ โอ้ใส่ความใหญ่ครับน้ำตาเดือด โอ้ยดูครับไล่กดคอไล่บี้เลยครับ โอ้ยก3ก็ขนาดนี้แล้ว ยก4มีอะไรตื่นเต้นหรือเปล่า ตีไปครับนิโรจน์ ตีไปน้ำตาเดือด ตีไปโอ้ยใส่ความใหญ่ครับ ไปครับนิโรจน์เดินต่อ ประมาณ 1-2 โอ้โดนจับในหมดยกที่3ไปก่อนครับ เรามาโชว์ต่อยกที่4ครับ โอ้ตอนนี้นิโรจน์นี่ต่อ3ช่วงตัวเลยครับ เดินแทงขวาสวยครับน้ำตาเดือด ถีบซ้ายไปก่อนครับ เปิดเกมลุกบ้างครับยกนี้ ยกที่สี่แล้วแทงไป โอ้ดูว่าความเก่าของนิโรธ เกี่ยวขาไม่ให้ตีครับ จะทำอะไรต้องรีบทำแล้วครับน้ำตาเดือดยกนี้ เรียกว่ายกสำคัญครับ ตีไป ตีไป ซ้ายไปนิโรธ จำในน้ำตาเดือด ผลักออกไปครับถีบ โอ้ดูจะเข้าในอย่างเดียวเลยครับน้ำตาเดือดตี ตี พยายามจะหักเหลี่ยมเพราะนิโรธ ตีหู หันล่างแรกไป หมัดก็เฉียดไปเฉียดมาครับ ตีตีโอ้ยกดคอไว้คอได้ตีโอ้ย คอได้ตี หักออกไปครับนิโรธ โอ้ย โอ้ใหญ่เหลือเกินครับน้ำตาเดือด ตี โอ้แต่นิโรธก็สู้ตายครับไม่ว่าจะนอกจะใน แทงอุ้ยแทงขวาไปช็อตนี้ ดูครับโอ้บี้ในอย่างเดียวเลยน้ำตาเดือด หมัดเฉียดไปอู้แทงขวาสวยครับ นิโรธ แทงซ้าย ตาเดือดไล่บี้ไปแทงซ้ายอีกแล้วนิโรธ อู้โดนหมัด โดนแทงขวาไปอีก ไอ้ คาไว้ครับ เจอต่อครับนิโรธ โอ้ยโดนศอก ตีไปโอ้โห ตี ไปอันนิโรธเดี๋ยวต่อโอ้ยโดนแทงขวา แหมดูช้าลงไป ดูช้าช้าลงไปเหมือนกันครับ ถีบสกัดไว้โอ้แทงขวาอีกแล้ว นิโรธแทงซ้ายตีขวาไปโอ้ย ช่วงท้ายๆนี่ น้ำมันเริ่มหมดครับ ถีบสกัดไว้ครับ โอ้ยมาหมัดกับเข่าแลกกันไปถีบ พยายามต่อยลำตัวนิโรธบุดไป เอาแล้วโดนแทงซ้ายโอ้ยหมดยกที่สี่ครับ แล้วมาโชว์ต่อยกสุดท้ายครับ คุยนำรายการช่วงที่หนึ่งครับของศึกมวยมันสนั่นเมืองไอprydetvครับ เวทีมวยรังสิตครับฝ่ายแดงนิโรธครับปะทะกับน้ำตาเดือดครับ ไม่มีอะไรเสียแล้วยกนี้น้ำตาเดือด กดคอไว้ครับนิโรจน์ ขึ้นคอตี โอ้ใหญ่ๆต้องโหนลงมาครับอย่างนี้ ตีไป โอ้บนล็อกเริ่มเงียบครับตอนนี้ แม่ดูแล้วน่าจะต้องเสริมอาวุธ หลากหลายมากกว่านี้ครับน้ำตาเดือด โอ้มีจับนายตีเข่าอย่างเดียวเลย ดูครับนิโรจน์ ใส่ความแข็งแกร่งแข็งแรงครับ แต่ล้มยักษ์ได้หรือเปล่าครับไฟนี้ โอ้ยดู พยายามเหมือนกันครับน้ำตาเดือด ตีไปครับ นิโรจน์นี่ก็ไม่แลกอยู่แล้วครับ มาตั้งลำกันใหม่ครับ ดูครับ แม่รัดไว้แล้วครับนิโรจน์ ชกรอแค่เสียงระฆังครับตอนนี้ จะเข้ามาก็รัดเอวไว้ ตีไม่ได้ก็ต้องแยกออกมาครับตั้งมันใหม่ นี่ มองนาฬิกาครับ อีกไม่กี่วิครับ ติดสกัดไว้นิโรจน์ เรียบร้อยครับเป้งๆหมดยกสุดท้ายครับ รอดูผลการชูมือกันครับว่าใครเป็นฝ่ายชนะ ดูนิโรจน์จะมั่นใจมากเลยครับ คิดว่าเดินมาจับมือชูแล้ว <laughs> ไปที่สองครับ แล้วก็ไปสุดท้ายครับ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะ ไปทางแดงครับเป็นนิโรจน์ครับ ลมยักษ์ไปได้ครับลมยักษ์อย่างน้ำตาเดือดไปได้ครับโอ้ใช้ความแข็งแรงครับโอ้ฟอร์มฮอตจริงๆครับช่วงนี้นิโรจน์ แล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ